ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระ สมเด็จพระคลังองค์ที่สามสิบ เอามาลงเผยแพร่ให้ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพระคลังพิมพ์ชายจีวรนะครับเส้นลวดนะครับ ครับเพราะจะมีเส้นลวดบางๆนี่ครับเส้นเล็กๆนะครับเส้นลวดเล็กๆนี่ครับเห็นไหมครับ นะครับ พระ สมเด็จพระคลังพิมพ์ชายจีวรเส้นลวดนะครับมีหูข้างเดียวนะครับ พระองค์นี้สร้างในยุค ยุคกลางตอนปลายนะครับยุคกลางตอนปลายนะครับ เป็นช่างหลวงนะครับเป็นผู้ แกะแม่พิมพ์ถวายให้ปู่โตหลวงปู่ยันโตเป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้สร้างนะครับ นะครับเป็นพระ สวยเนื้อแกร่งนะครับที่อยู่ในบันทึก ของตำราหลวงปู่คำนะครับว่าเป็นพระ สีขาวอมเขียวตะไคร่นะครับนี่ครับ นะครับพิมพ์แบบนี้ ผมมีอยู่หลายองค์นะครับ จะลงเผยแพร่ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับ นะครับ นะครับดูครับสวยครับ นะครับดูความเก่าไม่เหมือนกันครับบางองค์พิมพ์คล้ายกันนะครับดูเหมือนกันนะครับ นะครับพอมาดูจับพอมาดูก็ก็คนละพิมพ์นะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์เดียวกันแต่ว่าคนละคนแกะแม่พิมพ์นะครับสวยครับดู ขึ้นธรรมชาตินะครับดูครับ ขึ้นขาวขาวอมเขียวตะไคร่นะครับแล้วก็ออกเหลืองๆนะครับพวกนี้ มีมวลสารมีหลายๆอย่างครับมี ตะไคร่ใบเสมาตะไคร่ดินรอบโบสถ์ตะไคร่ ดินแล้วก็เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ดินศักดิ์สิทธิ์นะครับนะครับ แล้วก็ขึ้นคาบปลาคาบตะไคร่เป็นธรรมชาติของพระนะครับ นะครับแล้วเราก็จะลงดู ขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ถึง สองพัน เอ็กซ์ ถึง สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หรือมากกว่านั้นนะครับว่าเนื้อข้างในมีตามที่จดบันทึกไว้แปลว่ามีมีเม็ด มีส่วนผสมมีพระหักแตกพระกำแพงมีเหล็กไหลผงไผ่ดำมีผงพุทธคุณทั้งห้ามีคาบตะไคร่ คาบตะไบคาบตะไคร่ใบเสมาคาบตะไคร่ดินรอบโบสถ์คาบตะไคร่แล้วก็เป็นคาบปลาคาบตะไคร่แล้วก็ออกเขียวๆแล้วก็ดูว่ามี ผงพุทธคุณทั้งห้ามีส่วนผสมที่ถูกบันทึกไว้หรือเปล่าครับเดี๋ยวลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ทุกท่านประดับรับชมนะครับก่อนจะลงเดี๋ยวเอาแม่เหล็ก ลองดูดูนะครับ ครับ ลองดูนะครับแต่ องค์นี้แอนไปด้านองค์นี้แอนไปด้านหลังมากนะครับ เพราะว่า พระพิมพ์นี้จะจะตรงๆไม่ได้ครับพระเขาจะแอนมากครับเพราะเขาจะคดงอครับเพราะมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีครับเขาจะคดงอครับ นะครับเขาจะคดงอแอนไปด้านหลังนะครับเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ครับเขาจะหดงอครับ ครับโอมาครับมีครับนี่ขนาดงอไปเยอะนะครับ งอไปด้านหลังเยอะมากครับคือไม่ตรง ไม่ตรงเก้าสิบนะครับคืองอประมาณ แปดสิบเจ็ดนะครับ แปดสิบเจ็ด แปดสิบห้า นะครับ ครับ งอไปด้านหลังเยอะนะครับลองดูครับอีกทีครับ โอเคครับติดครับดูเป็นเหล็กติดครับ นะครับต่อไปเราก็ลงรถขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ ครับนี่ครับ เราลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ว่า มวลสารและ จะมีตรงกับที่บันทึกไว้ในตำราของหลวงปู่คำหรือเปล่าครับ ครับพระองค์นี้เป็นพระเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับยุคกลางตอนปลายนะครับ สร้างในยุคอันที่สี่นะครับแล้วก็ เป็นพระเนื้อขาวอมเขียวตะไคร่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เขียวปีนะครับคือ ขาวอมเขียวตะไคร่น้ำตะไคร่นะครับนะครับมันเป็นส่วนผสมนะครับดูครับแล้วก็มีคราบลาคราบน้ำศักดิ์สิทธิ์ดินศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คราบน้ำว่านด้วยนะครับ นะครับมีหลายๆอย่างนะครับดูครับ นี่ครับมีเห็นแล้วครับ มี มีความเก่าครับมีรอยลานมีรอยร้าวมีคราบแคลไซต์นะครับมีคราบดิน ศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับมีคราบลาคราบตะไคร่นะครับตรงกับตำรานะครับนี่ทีนี้พอเราเห็นเนื้อแบบนี้นะครับนี่ครับ เห็นมีเนื้อตรงตำตำรานะครับทีนี้เราก็ต้องหาเห็นคราบตะไคร่คราบดินดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์คราบ คราบ น้ำว่านนะครับน้ำพืชนะครับคือน้ำว่านนี่เป็นพืชนะครับเป็นเอาหัว เอาเถาหัว แล้วก็ ใบทุกอย่างนะครับทั้งห้าเอามาตำมาบดกันเอาน้ำนะครับมาเป็นส่วนผสมนะครับ นะครับ ครับเราดูครับนี่เรารู้ว่าใช่แล้วครับเราดูตัวองค์พระด้วยว่ามีหดมีมีหดย่นย่อมีหลุมมีบ่อมีรอยลานรอยร้าวเปล่าครับเราต้องดูนะครับนะครับเราต้องดูนะครับนะครับถ้าตามตามที่ ของโบราณนะครับที่หดย่นย่อได้ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่ครับใช่แล้วครับ มีหดย่นย่อมีรอยลานรอยร้าวมีคราบแคลไซต์มีคราบดินคราบน้ำศักดิ์สิทธิ์คราบลาคราบตะไคร่คราบ คราบ ที่ที่บันทึกไว้นะครับตามตำรานะครับนะครับ แล้วมีความแกร่งนะครับ ไอ้พวกพวกขุยๆพวกนี้ครับขูดไม่ออกนะครับถูไม่ออกนะครับเพราะเป็นหินแล้วครับเขากลายเป็นหินหมดแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ มีพวกเม็ดเหลืองๆนะครับพวกคราบดินคราบน้ำคราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเม็ดช็อกผงพุทธคุณทั้งห้านะครับพระหักแตกพระกำแพงนะครับเจอแล้วนะครับเศษพระนะครับเจอแล้วครับนี่ครับดูแล้วก็ มี คราบแคลไซต์ลอยตัวมาเป็นจับเป็นตัวเป็นก้อนนะครับนะครับจับตัวเป็นก้อนหมดแล้วครับเห็นไหมครับ เรียกพระงอกแล้วก็ดำๆนี่ก็เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นี่ครับเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นี่ครับคือความสำคัญความสำคัญคือ คือของศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการ ดูพระสุรคังต้องมีเหล็กไหลผงไผ่ดำครับต้องมีนะครับ นะครับเพราะเป็นส่วนผสมที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ครับดูครับ แล้วก็มีมีผงพุทธคุณอีกหลายๆอย่างครับนะครับต้องดูนะครับอยู่ในบันทึกของตำรานะครับดูครับความเก่าครับ ความเก่าต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับนี่ครับ เม็ดพระหักแตกพระกำแพงนะครับนี่ครับ นี่ครับ เศษเนี่ยเศษเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับคราบดินคราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์คราบน้ำอ้อยเคี่ยวคราบพวกนี้ครับเต็มไปหมดนะครับคราบปลาคราบตะไคร่นะครับเนี่ยตามบันทึกและความเก่าต้องเก่าแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นะครับ ที่ผมเน้นเหล็กไหลผงไผ่ดำเพราะว่าของแท้ต้องมีเหล็กไหลผงไผ่ดำ เพราะในยุคสมัยนั้น พระเดชครังต้องอยู่ยงกับพันนะครับ นะครับ เขาต้องใส่เหล็กไหลผงไผ่ดำทุกพิมพ์นะครับ ที่เห็นเห็นนะครับที่ผมมี ก็จะเห็นกับทุกพิมพ์นะครับลงขยายนะครับ นะครับดูครับ ดูความเก่าครับต้องเก่าอย่างนี้นะครับ ดูความเก่านะครับนี่ครับ ดูครับความเก่าต้องอย่างนี้นะครับดูเศษพระหักแตกพระกำแพงนะครับ พวกนี้เศษพระหักแตกพระกำแพงทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับเศษพระหักแตกพระกำแพงนะครับ นะครับเอาไปนะ อืม อืมให้ใจลงปะ นี่ครับดูรอยเก่าครับความเก่า เก่าสวยมากครับสวยมากเลยดูครับ ดูความเก่าสวยจริงๆเลยครับดู เก่าสวยมากครับดู เศษพระหักแตกพระกำแพงแล้วก็คราบปลาคราบตะไคร่ คราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับแล้วก็ คราบแคลไซต์นะครับมีผงทุคุณผง ปัทมังผงติสิงเหผงมหาลาดนะครับแล้วก็มีคราบเก่าเป็นลายเก่าคราบแตกนะครับรอยลานรอยร้าวนะครับดูครับธรรมชาตินี่ครับ เพราะพระเราจับพุทธคุณได้แล้วนะครับเราไม่ต้องอะไรมากมายครับแต่ที่ลงนี้ก็เพื่อให้คนที่จับพุทธคุณไม่ได้ครับก็คือ ให้เขาดูว่า ความเก่าเป็นยังไงถึงเป็นถึงรู้ว่าเป็นพระสมเด็จระฆังนะครับนี่ครับมีคราบตะไคร่คราบดินคราบน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ครับคือ เราก็พยายามคือถ้าเราจับพุทธคุณเราก็รู้อยู่คนเดียวนะครับ เพราะพุทธคุณของหลวงปู่ไม่ดิ้นไม่ได้ดิ้นนะครับคือนิ่งๆนะครับเข้าจะคือจะเข้าในหัวใจแล้วก็มือก็สั่นนิดๆเบาๆครับนะครับ แต่ เราต้องการให้เผยแพร่ให้คนเห็นว่าในมวลสารของพระสมเด็จคลังนั้นมีอะไรบ้างแล้วมีความเก่าๆยังไงนะครับตามบันทึกนะครับเราคนโบราณโบราณนะครับเราก็รู้นะครับพอพ่อผมก็มีวิชาดีนะครับท่านก็ได้ขึ้นป่าหาว่านมา อาบให้ลูกศิษย์ลูกหาว่านอยู่ยงกับพันว่านเหนียวนะครับและมีส่วนผสมอะไรครับ เพราะว่าเก่าแล้วมันเป็นอย่างไรเราต้องเปรียบเทียบไม่ออกครับนะครับผมก็เปรียบเทียบออกนะครับ นะครับ นี่ครับสวยครับสวย นะครับ ก็เหมือนเราต้มน้ำผักนะครับ เอาเอาว่านลงมาต้มครับว่าน ว่านมีกี่ชนิดว่านเหนียวว่านอยู่คงพันว่านไม่ตามหายมครับมาต้มเสร็จแล้วครับเราก็มาคั้นเอาน้ำครับมันจะออกมาเป็นสีอะไรสีเขียวนะครับสีเขียวสีน้ำตาลสี นะครับถ้าเป็นพวกเอาแค่ เอาเอาว่านพวกยานางครับจะออกเป็นสีครับรู้ ไอ้ ยานางอีกสีเขียวนะครับแต่ถ้าเป็นเอาถ้าถ้าเป็นผักนะครับผัก ผักเอาง่ายๆผักอันเนี้ยผักไอ้ ผักขี้เหล็กนี่ครับต้มออกมานะครับสีมันจะเหลือบๆออกเหมือนน้ำมันโซล่านะครับดีเซลนะครับเห็นไหมครับใครเคยต้มใครเคยต้มใบขี้เหล็กนะครับพอต้มเสร็จก็เททิ้งนะครับมันจะเป็น สีออกเหมือนน้ำมันดีเซลนะครับนะพวกนี้มันจะมีหลายสีครับคือนี่เราคิดจากธรรมชาตินะครับธรรมชาตินะครับ นี่ครับดูความสวยของพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับดูครับ สวยจริงๆนะครับดูครับ ดูครับดูครับนี่ครับ สวยมากครับโอ้โหนี่ครับทุกท่านอยากรู้ว่าพระสมเด็จระฆังต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับมนุษย์ ทำไม่ได้นะครับทำขึ้นมาใหม่ไม่ได้ครับเพราะต้องมีความเก่ามีแคลไซต์มีพระงอกพระอะไรออกมามีหลายสีหลายเฉดนะครับเกิดจากน้ำว่านน้ำศักดิ์สิทธิ์ดินศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คราบตะไคร่คราบน้ำว่านครับออกจากธรรมชาตินะครับ นะครับแล้วก็มี คราบน้ำอ้อยเคี่ยวคราบน้ำผึ้งคราบกล้วยไอ้น้ำกล้วยน้ำขนุนโอ้ยกี่ประทางครับนี่ก็เหล็กไหลผงไผ่ดำครับนี่ครับ นี่ครับเหล็กไหลผงไผ่ดำครับนี่ นี่ครับ เยอะแยะครับคือเราจะเอาที่ชัดๆคือเอาที่เด่นๆนะครับเอาความสำคัญนะครับที่ว่าเป็นผงพุทธคุณที่สำคัญของพระสมเด็จระฆังนะครับ นะครับนี่ครับทั้งนั้นเลยครับ สวยมากครับดูครับคราบดิน ดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับคราบน้ำว่านคราบน้ำ ตะคราบตะไคร่คราบโอกีปะทะดูเอาเลยครับความลานครับไอ้ขาวๆหรือแคลไซต์นะครับพอผ้าเขาลานเขาล้าวนะครับ คือพวกนี้ทำปลอมไม่ได้ครับทำไม่ได้ครับคุณทำเพื่อเอาของปลอมมาลงปุ๊บนี่รู้ทันทีครับ นะครับดูครับนะครับขึ้นธรรมชาติดูความเก่านะครับนี่ ดูขอบอกขอบพระนะครับนะครับความเก่านะครับดูครับ ความเก่าของพระนะครับถ้าเป็นพระทำขึ้นมาใหม่มันขอบมันมันจะมันจะรู้ว่าเป็นพระใหม่เลยครับขอบมันไม่ได้เก่าอย่างนี้ครับนี่ครับดูความเก่านะครับดูครับ นี่ครับคือ คราบมันกินคราบตะไคร่คราบ น้ำว่านคราบ ลามขึ้นเต็มไปหมดแล้วครับแล้วก็มีคราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นกันเต็มไปหมดแล้วครับนี่นะครับ นี่คือขอบนะครับ ขอบพระครับจะเป็นอย่างนี้ครับ พระก็ตัดตอกนะสมัยก่อนครับจะหมดงอๆอย่างนี้ครับนะครับพระสมเด็จระฆังครับก็จะตัดตอกถ้าไม่ตัดตอกเขาก็จะขึ้นธรรมชาติหดความหดความย่นของเนื้อพระหดย่นย่อยับย่นย่อนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ คือวิธีการดูพระนะครับ นะครับ เอกลักษณ์แล้วก็ไม่ต้องไปดูพิมพ์นะครับบางคนชอบพิมพ์ทำไมไม่เหมือนพิมพ์พิมพ์ของพระสมเด็จคลังพิมพ์เดียวแต่แกะคนแกะกันไม่ไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าคนนะครับ พิมพ์หนึ่งบล็อกหนึ่งนะครับแต่ว่าอยู่ในพิมพ์นั้นแกะมาก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทรงคล้ายกันแต่ลายเส้นไม่เหมือนกัน มีฐานใหญ่ฐานเล็กฐานเป๋ฐานโบมีไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ลายลายเส้นของใครครับนะครับ แล้วก็สร้างยุคหนึ่งวาระหนึ่ง ยุคหนึ่งไม่เหมือนกันเนื้อไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็มวลสารไม่เหมือนกันนะครับ นะครับไม่เหมือนกัน นะครับถ้าท่านลองศึกษาดูนะครับถ้าท่านลองดูถ้ามีพระลองมาเปรียบเทียบดูครับ นะครับ อันนี้ก็เหล็กไหลผงไผ่ดำครับเนี่ย นี่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับเงาวับเลยครับเนี่ย ผมพุทธคุณทั้งห้านี่ครับผมพุทธคุณทั้งห้านะครับคราบแคลไซต์นี่คราบน้ำว่านครับน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเต็มไม่หมดนะครับ นี่นะครับ เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ครับสวัสดีครับ